หากคุณกำลังได้ยินเสียงใครเคาะประตูแบบนี้ ไม่ต้องแปลกใจหรอกครับ เพราะคุณกำลังเข้าสู่รายการ ก๊อก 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 โอเคเรามาเข้าเรื่องกันนะฮะคุณอ๋อมแอ๋มวันนี้คุณอ๋อมแอ๋มให้ชื่อเรื่องมาได้โหดมากฮะ ล่าผีเฮี้ยนกันเลยทีเดียวนะฮะเรื่องนี้ล่าผีเฮี้ยนเป็นยังไงครับคุณอ๋อมแอ๋มพร้อมแล้ว
อ่า เรื่องเนี้ยนะ
ครับเชิญเลยฮะ
ค่ะ เรื่องเนี้ยมันเกิดขึ้น สองจังหวัดด้วยกันนะครับ ก็เมื่อช่วงออกพรรษาวันติดกันช่วงออกพรรษานะคะ
อืม
ก็มีกระเทยรุ่นพี่อะนะคะเขาส่งเด็กไปประกวดสองจังหวัดที่ภาคอีสานนะคะ
ครับ
รวมเป็นน้องน้องก็น้องสาวสองด้วยผู้หญิงด้วยรวมทั้งหมด10 คนเด็กที่เข้าประกวดนะคะ
อืม
คือเหมือนเขาเดินสายไปประกวดอะแล้วเขาก็ต้องเอาช่างแต่งหน้าทำผมมาไปหลายคน ซึ่งเขาก็ได้มาโทรมาชวนหนูไปด้วยไปช่วยหนูก็ไปกับเขานะคะ ก็เดินทางไปถึงจังหวัดแรก
อืม
ซึ่ง ติดกับแม่น้ำโขงนะคะมีการประกวด นะคะแล้วคือก็คืนนั้นก็ได้ดำเนินการประกวดไป ซึ่งคืนนั้นน่ะน้องๆสาวสองอ่ะ ของทีมงานพี่คนเนี้ย เขาได้ที่สองกับที่สามได้รางวัลสองคนนะคะ ติดมา
ครับ
แล้วเสร็จคืนนั้นก็เขาก็เปิดโรงแรมเขาจองโรงแรมล่วงหน้าแล้วว่าให้เขาไปพักนะคะ ทั้งหมดสามห้อง นะคะ ก็ คืนแรกก็ผ่านไปด้วยดี คือจังหวัดแรกนะคะ
ครับ
พอ คือต่อไปอ่ะ เราต้องไปเดินทางไปที่จังอีกจังหวัดหนึ่ง ภาคอีสานเหมือนกัน นะคะ ก็เดินทางไป
อืม
แต่วันนั้นน่ะ หาโรงแรมเท่าไหร่ก็หาไม่ได้ ไม่ทราบเหมือนกันว่าคนมาพักเยอะยังไงมีงานอะไรหรือเปล่าใช่ไหมคะ
อืมครับ
ก็ไปได้โรงแรมที่หนึ่งซึ่ง ถ้าให้ เปรียบเทียบว่ากี่ดาว น่าจะหนึ่งหรือสองดาวได้ค่ะ ไม่แพงค่ะ
อืม ครับ
แล้วและลืมข้ามไปตอนหนึ่งคือว่าช่วงจังหวะที่เราประกาศได้ประกวดคืนแรกนะคะ
อืม
มีน้องสาวสองที่ได้รางวัลที่สองนะคะ
ครับ
เขาก็ประกวดเสร็จก็เตรียมเก็บของข้าวเก็บของอะซึ่งได้มีผู้ชายคนหนึ่งอะ หน้าตาดีมากนะพี่
อืม
พอเข้ามาทักน้องคนเนี้ย แล้วเข้ามาขอเบอร์ไป เราก็เห็นว่าเออผู้ชายคนนี้หน้าตาดีนะเราก็ไม่ได้อะไรใช่ไหมคะ
ครับ
จนเราเดินทางไปอีกจังหวัดหนึ่งวันที่สองอะ ซึ่งวันนั้นนะก็มีการประกวดอีก ซึ่งน้องคนที่ได้รางวัลที่สองของวันแรกนะคะคืนนั้นนะเขาได้รางวัลที่หนึ่งเลย ค่ะ
ครับ
พอประกวดเสร็จนะคะก็เราก็ต้องกลับมาที่โรงแรมคืนนั้นน่ะประกวดเสร็จคือมันเริ่มดึกแล้วอ่ะ กลับมาที่โรงแรมแล้วก็เริ่มเหนื่อยเพลียนะคะ
อืม
เดินมาถึงหน้าโรงแรมปุ๊บ น้องคนเนี้ย เขาบอกว่า น้องเขาเรียกหนูว่าแม่นะบอกว่าแม่หนูมานะผู้ชายคนนึงตามมาหาหนูถึงนี่เลยอ่ะ
อืม
หนูก็ถามผู้ชายคนไหน บอกว่าคนหล่อๆที่เมื่อคืนเราทักหนูไงแล้วน้องก็เดินไปเลยนะคะ
อา
เดินจากกลุ่มที่หนูอยู่ไปเลย แล้วหนูก็เห็นมองตามเขาไปเห็นเขา ยืนคุยคนเดียว
อุ๊ย ครับ
ซึ่งหนูก็มองแปลกๆนะหนูก็มองไม่เห็นว่าเขาคุยกับใครแต่ในภาพที่เราเห็นนะคือเขาน้องเขาคุยคนเดียวเราก็เข้าใจว่าเขาคุยมันคุยโทรศัพท์หรือเปล่าวะ
อืม
เราก็ไม่อะไรนะคะก็เลยก็ไปเข้าห้องนะคะ พักผ่อนซึ่งน้องคนนี้เขาจะอยู่พักห้องเดียวกับหนูด้วยแล้วก็มี พี่ที่ทำผมอีกคนหนึ่ง ห้องหนึ่งอยู่เนี้ย3 คนนะคะ
อืม
แล้วมันจะเป็นเตียงคู่ที่หันหัวไปทางด้านเดียวกันหมดเลย หนูกับเพื่อนช่างแต่งทำผมมากนอนเตียงที่ติดกับห้องน้ำ
ครับ
แล้วน้องคนนี้นอนอีกเตียงหนึ่งคนเดียวแต่เขาจะไม่ได้เข้ามานะคะ
อืม
หนูก็อาบน้ำอาบท่าเตรียมตัวนอน นะคะ สลับพอไม่หลับไปปุ๊บ ก็ได้ยินเสียงว่าประตูเปิด
อืม
แล้วเราก็เข้าใจว่าน้องคนนี้เข้ามาแล้วนะคะ เราก็ไม่สนใจอะไร จนผ่านไปได้สักพักหนึ่งอ่ะ หนูก็รู้สึกว่าปวดท้องฉี่
อืม
ก็ลุกมาห้องน้ำพอลุกมาห้องน้ำสิ่งที่หนูเห็นคือน้องคนนี้เขานอนอยู่ที่เตียงของเขาแล้ว
ครับ
แล้วก็มีผู้ชายที่เขาบอกว่าเขาเจออ่ะ
เออ เออ
ที่หนูเจอวันแรกเลยนะคะ ว่ามานอนเตียงคู่กับน้องคนนี้อยู่
ครับ
แสดงว่า น้องคนนี้เขาเจอผู้ชายคนนี้แล้วแล้วก็พาเขามานอนที่ห้องนี้ด้วยใช่ไหมคะ
อืม
หนูก็เข้าห้องน้ำเสร็จหนูก็ไม่อะไรก็ล้มตัวลงนอน พอกำลังจะม้อยหลับ
อืม <chuckles>
ผู้ชายคนนี้ เขาลุกเดินมาห้องน้ำ
อืม
นะคะ
ครับ
มันซึ่งมันต้องผ่านจากเตียงที่หนูนอนถูกไหมคะ
ถูก
ค่ะแล้วแต่สิ่งที่หนูเห็นคือ ผู้ชายคนนี้เขามีแค่ครึ่งบนจากเอวขึ้นไปข้างล่างเขาไม่มีเขาเดินมาห้องน้ำอ่ะ
เออ อ้าวแล้วเขาเดินมายังไงอะ
ไม
เหมือน่
ทราบอ่ะคือเขามามีครึ่งตัวข้างล่างเขาไม่มีเลย หนูก็ร้องเสียงดังเลยนะคะเรียกพี่หรือเพื่อนที่นอนคู่กันอ่ะตื่น
เออ
ใช่ไหมฮะเขาตื่นมาหนูบอกผีหลอกผีหลอกหนูก็วิ่งออกชวนเพื่อนคนนี้วิ่งออกไปแต่น้องก็เจอคนนั้นยังนอนที่เตียงแบบไม่รู้ไม่ได้ยินเสียงเลยนะคะ
เออ อืม
หนูก็วิ่งออกไปห้องติดกันที่ว่ามาด้วยกันนะคะ
อืม
เลยบอกว่าผีหลอกผีหลอกเราก็เล่าให้เขาฟังอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
จนห้องข้างๆอ่ะก็เข้ามาห้องนี้ว่าน้องคนนี้นอนอยู่ ก็มาปลุกน้องคนนี้ต้องนานนะปลุกนานมาก
อืม
ฝ่าน้องเขาจะรู้สึกตัวมา พอรู้สึกตัวขึ้นมาเขาร้องโวยวายอยู่ผีหลอกผีหลอกหนู
อุ้ยอุ้ย
ก็เลยถามเขาว่า
เออ
ผีหลอกอะไร เขาบอกว่าหนูเจอผู้ชายคนนี้เขามาหาหนูที่โรงหน้าโรงแรม
ครับ
หนูก็ยืนคุยกับเขา นะคะ
เออ
แล้วก็พามาที่ห้องนี้ ก็มานอนพอน้องคนนี้บอกว่ากำลังจะหลับ
อืม
ผู้ชายคนหันไปเห็นผู้ชายคนนี้ นอนอยู่นะคะ
ครับ
ก็มีครึ่งตัวบนที่เราเห็นน่ะ
โอ้ยเออ
ครึ่งขาไม่มีแล้วทำ มันเกิดความตกใจ เต็มสุดขีดของน้องเขาทำให้น้องเขาสลบไปเลย
ครับ
สลบไปที่เตียงเลยค่ะ
เออ
หนูก็เลยบอกว่าพี่ก็สงสัยแต่ทีแรกแล้วเพราะว่าเห็นเราอะคุยกับใครไม่รู้
อืม
ยังคิดว่าคุยกับโทรศัพท์อยู่เลย
ครับ
แล้วก็สิ่งที่เราเห็นน่ะมันก็ตรงกับที่น้องเขาเจอคือผู้ชายคนนี้มีแค่ครึ่งท่อนบน
อืม อืม
นะคะ แล้วก็พอเด็กน้องคนนี้ตื่นปุ๊บ มันก็เกือบสว่างแล้วเกือบสว่างแล้วค่ะ ทางทีมงานที่ไปด้วยกันน่ะก็เลยเช็คเอาท์จากโรงแรมนี้ออกเพื่อเดินทางกลับกรุงเทพเลย
อืม
ในขณะที่ นั่งรถเดินทางกลับมากรุงเทพนะคะ น้องคนนี้มีอาการเบลอตาลอยๆไปหมดเลย
อืมครับ
เราก็เรียกสติน้องคนนี้ใช่ไหมพอถึงกรุงเทพปุ๊บ พี่ที่ ส่งเด็กเขาประกวดเลยนะคะเขาก็เลยพาน้องคนนี้ไปที่วัดแห่งหนึ่งไปอาบน้ำมนต์ก็น้องเขาก็อาการดีขึ้น
อืม
และพระก็ได้พูดว่า น้องคนนี้ ตอนที่ไปประกวดจังหวัดแรกนะคะ
อืม
มันติดกับมันเป็นสถานที่ติดกับวัดนะพี่
ครับ
ไปทัก เห็นรูปที่แบบว่ารูปที่เขาแบบติดกับกำแพงโบสถ์เลยนะคะ
อืม
พี่ได้รู้จักไหม
ครับคน
น้องคนนี้ น้องก็เลยคนนี้ไปทัก
เออ
เกี่ยวกับรูปผู้ชายคนนี้ว่าโอ้คนนี้หน้าตาดีจังเลยไม่น่าตายเลย
อ๋อ
นะฮะเขาก็เลยตามมาค่ะ
เออ อ๋อครับ
เรื่องก็มีประมาณนี้ค่ะ
เออเออเออแล้วผม แล้วคุณอ๋อมแอ๋มใช้ชื่อเรื่องว่าล่าผีเฮี้ยนยังมันยังไงผมยังไม่เก็ต
ก็คือว่าที่ใช้ที่ล่าผีเฮี้ยนนี่หมายถึงว่าการไปครั้งนี้คือไปล่าประกวดล่ารางวัลเนี่ยค่ะ
อ่า อ๋อ
แล้วก็ไปเจอผีเฮี้ยนนะคะ
โอเค โอเคเอามารวมกันเออผมก็ไปนึกถึงว่าเออไปลุยไปล่าท้าผีอะไรกันไม่ใช่อ๋อไปล่ารางวัลแล้วก็เจอผีเฮี้ยนโอเค เฮ้ยโอเคเข้าใจแล้วเฮ้ย
ใช่ค่ะ
ตอนแรกอะเนาะตอนแรกผมเข้าใจคุณอ๋อมแอมว่าเฮ้ยน้องเขาคงอาจจะ เพลียแบบม้อยหลับแบบมีอะไรกันนอน ตรงนั้นอะนะคิดอย่างนั้นอะนะแต่ปรากฏว่าเขามาเข้าห้องน้ำอะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วมันไม่มี ท่อนล่างอะ เฮ้ย
ใช่
เท่ากับว่าคุณอ๋อมแอมมองไปปุ๊บเนี่ยข้างล่างคือไม่มีเลยคือมันโล่งไปเลยเหรอ
เพราะว่า ไม่มีเลยมันเป็นโล่งโล่งเปล่าๆใสๆไปเลยพี่เห็นเราเห็นเฉพาะ
อืม
ครึ่งท่อนบนของเขาเอง
โอ้โหเฮ้ย ดีนะดีที่ว่า มันยังเห็นแค่นั้นน่ะผมคิดว่าไม่มีท่อนล่างแล้วเขาคานมาโอ้ยอย่างนี้ไม่ไหวแล้ว
โอ้ไม่ได้ค่ะเขาเดินลอยมาเลยค่ะ
อ๋อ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  อ่า ได้ครับแล้วน้องคนนั้น ตอนนี้ตอนที่เจอเหตุการณ์เนี้ย เขาช็อก ไปกี่วันครับพอทราบไหมครับ
ช็อกไปก็คือเขานอนแล้วก็ช็อกจนไปจนกว่าพวกทีมงานห้องอื่นนะคะมาช่วยกันปลุกนานมากแล้วเขาก็ตื่นฟื้นขึ้นมาค่ะ
อืม
เขาก็มาฟื้นมาเขาก็ร้องโวยวายแล้วผีหลอกผีหลอกอย่างเงี้ย
<chuckles> เออ
ซึ่งเราก็งงกันว่าอะไรร้องโวยวายว่าผีหลอกเพราะว่าสิ่งที่หนูเห็นน่ะหนูเข้าใจว่าหนูเห็นกับเพื่อนที่นอนด้วยกันสองคนใช่ไหมคะ
อืมๆครับ
น้องคนนี้เขาหลับอยู่ แล้วเขาตื่นมาเขาร้องโวยวายว่าผีหลอก
อืม
ก็แล้วพอถามถ่ายเหตุการณ์เขาก็มาเล่าให้ฟังว่าเขาก็เห็นผู้ชายคนนี้มีแค่ครึ่งตัวเหมือนกัน
ครับ โอ๊ย
ในขณะที่นอนอยู่เตียงเดียวกับเขาอะค่ะ
อ้อๆครับโอเคครับคุณอ๋อมแอ๋มนี่ก็มาแบบว่าไม่ต้องมีพิธีรีตองนะครับเจอผี กันแบบรวดเร็วทันใจใครที่ชอบแบบนี้ก็ต้องน้องอ๋อมแอ๋มนะ <chuckles> โอเคคุณอ๋อมแอ๋มขอบคุณมากครับที่สละเวลาแล้วก็เรียบเรียงเรื่องนี้มาเล่าให้พวกพี่ฟังนะ
ค่ะยินดีค่ะ
ก็มีโอกาสเดี๋ยวพี่ทักไป
โอเคค่ะ
โอเคขอบคุณมากครับคุณแอมดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ